สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าท่านจะรับชมอยู่ที่ไหนก็ตามครับวันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมหยุดโลกเกมสุดมันครับท่ามกลางสภาพอากาศที่จะบอกว่าสดใสและก็เป็นใจเหลือเกินครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวิทิตครับ ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ เกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับเชลซีครับ
วันนี้พวกเราอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องใส่กันให้เต็มที่เลยครับเพราะแฟนๆเนี่ยรอเชียร์กันมากครับสำหรับคู่นี้ครับ
เอ็มบัปเป้มาแล้ว
บอลอยู่ที่เชฟเชนโก
ลากลุยขึ้นมาครับ โอกาสขึ้นนำมาแล้ว ได้ใส่เต็มข้อนะครับโอ้โหแต่ว่าหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ
Can Lloyd Sherratt, that's Lloyd Sherratt, please make yourself known
สปินัสโซล่า
รูเบน ดิ อาส
to the nearest steward. Thank you.
คาบาเขาได้บอล
ลามีนยาเมา ตัดบอลไปครับ เอเดนอาซา อาซามารอแล้วครับ อันเดแอเรล่า ลามีนยาเมา ลามีนยาเมาได้บอล เชลซีได้บอลไปครับ เอเดนอาซา เอาเลยครับโอกาสมา มีเพื่อนประคองมาด้วยครับ เชฟเชนโก้มาแล้วครับ แอชลีโคมาแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเข้าไปแล้วครับประตูแรกของเกมมาแล้ว
Goal for Chelsea, number 17.
ลุยกันต่อตอนนี้แมนซิตี้โดนนำไปซะแล้วนะครับ
ลามีนยาเมา คิลิยันเอ็มบัปเป้อยู่ที่บอลครับ ลามีนยาเมาได้บอล ตัดบอลแล้ว
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1
ทดเวลาการแข่งขัน 1 นาที
เชฟเชน โก
minute of added time.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ ว่ากันต่ออีก 45 นาทีครับจากครึ่งแรกที่ผ่านไปเชลซีออกสตาร์ทได้ดีเลยครับ
รุดกุลิต เปโดรเนโตได้บอล
ยังมีเพื่อนเป็น option ครับ จอสุดๆเลยครับเอาเลยครับโอ้โหเชลซีได้อีกลูกแล้วครับคุณผู้ชมครับโอกาสชนะมีสูงมากๆครับสำหรับทีมสิงโต
Chelsea goal, number 5.
น้ำเงินคราม
ลามีนยาเมา
รูเบน ดิอาส
อันเดแอเรล่า
พวกเขาเสียการครองบอลไปแล้วครับ
เอ็มมานูเอลเปอร์ตี
อาซาจอมากๆแล้ว ลูกนี้สกัดบอลออกไปได้ครับ อาซามารอแล้วโอกาสที่ดีมากๆมาแล้วครับ ล้ำหน้าครับคุณผู้ชมมาน่าเสียดายจากโอกาสตรงนี้ครับ
แฟรงค์แลมพาร์ด อันเดแอเรล่า ลามีนยาเมาได้บอล
เกมรุกมาแบบต่อเนื่องครับ
เอ็มมานูเอลเปอร์ตี อาซาได้บอล รุดกุลิต เชฟเชนโกได้บอล
จ่อมากๆแล้ว มาเป็นประตูครับตอนนี้ประตูไหลเป็นน้ำไปแล้ว
ครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่ลุยเดี่ยวมาคนเดียวเลยครับโอ้โหไม่มีใครจับเลยครับ
Goal for Chelsea, number 7.
แล้วเข้าไปทำประตูได้ครับโอ้โหสุดยอดครับประตูนี้ครับ
เสียการครองบอลไปแล้วครับ เกมรุกได้พาขึ้นมาแล้วครับ โอกาสมาแล้ว เอาแล้วครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม ไหลเป็นน้ำนะครับตอนนี้นำ ห่าง 4 ลูกไปแล้วครับ
Goal for Chelsea, number 7.
เกมนี้แทบจบไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วครับ เอาละครับโอกาสมาแล้วครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่สู้กันไม่ได้จริงๆนะครับห่างสุดๆครับเกมนี้
Goal for Chelsea, number 4.
แฟรงค์แลมพาร์ด อันเดแอเรล่า จบเกมเชลซีเป็นฝ่ายชนะครับ
อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับว่าวันนี้นี่ ดีกันทุกตำแหน่ง
After the game, the existing supporters will find their bus parked right where you left it.
จริงๆ ครับผลงานของ ทีมครับ การครอบครองบอลการเข้าทำครับเฉียบขาดครับเกมรับก็เยี่ยมนะครับต้องปรบมือให้เลยครับสำหรับฟอร์มในวันนี้ครับ